โอ้น่ากินดีเนาะ
ใช่ครับ ก็ดีครับ
นี่ไหมคุณ
ร้านเนี้ยอร่อยมากเลยนะ
อืมน่ากินดีเนาะ ติดอ่ะ
ฝน เขาเป็นใคร
เออ ชาติคะ คุณอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ เราสองคนน่ะ ก็แค่เป็นเพื่อนกันนะคะ
เพื่อนกันงั้นเหรอ ทำไมต้องสนิทสนมกันขนาดนี้ด้วย แบบเนี้ยใครเขาเรียกว่าเพื่อน
แล้ว คุณ กับเขาล่ะคะ แบบเนี้ยเขาเรียกว่าเพื่อนแบบไหนกัน
เออรอด้วยค่ะ
เออ ออย น้ำหนักลิฟต์มันเกินอ่ะเธอขึ้นรอบหน้าแล้วกันนะ
โอ้ย เออ ชาติคะฉันปวดปวดท้องยังไงไม่รู้อะค่ะ
ฝน คุณเสียสละให้ออยก่อนได้ไหม
ปวดท้องก็ไปหาหมอสิ ที่นี่ไม่ใช่โรงพยาบาลนะ
โอ้ย
งั้นผมพาออยไปหาหมอก่อนนะ
เสื้อคลุมตัวนี้คุ้นๆนะคะ
อ๋อ พอดีว่าฉันหนาวอ่ะชาติเขาก็เลยเอาเสื้อมาคลุมให้ฉัน
เอามานี่เลยนะ
เออคุณฝนคะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะฝน
นี่คุณจะเอาใจใครยังไง ฉันไม่สนนะ แต่อย่ามายุ่งของของฉัน
ฉันว่า ฝนเขาต้องเข้าใจเราผิดแน่ๆเลยค่ะ
อย่าคิดมากเลยนะออย ช่วงเนี้ยฝนเขาคงอารมณ์ไม่ดีอ่ะ
ค่ะ
อ่ะ ออย นี่ของคุณนะ
อากาศร้อนแบบเนี้ยทำไมคุณไม่ซื้อแบบที่แช่เย็นมาให้ฉันล่ะคะ
ช่วงเนี้ยคุณต้องยดของเย็นนะ ไม่งั้นเดี๋ยวคุณก็ปวดท้องอีกหรอก
ค่ะ ฉันไม่เอาแล้วค่ะ
คุณดื่มขวดนี้ด้วยนะ
ค่ะ
นี่ฝน ทำไมต้องทำหน้าไม่พอใจแบบนี้ด้วย คุณกับออยเป็นเพื่อนกันนะ คุณเสียสละให้ออยไม่ได้เหรอ
เสียสละเหรอ ฉันเสียสละเสื้อ เสียสละการดูแลเอาใจใส่จากคุณ ครั้งหน้าฉันคงต้องเสียสละคุณให้ออยสินะ
มีเหตุผลหน่อยได้ไหม ผมกับออยอ่ะเราเป็นแค่เพื่อนกัน ทำไมคุณถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดเนี้ย ไม่มีเหตุผลเลยวะ
ฉันไม่มีเหตุผล ฉันเปลี่ยนไป หรือว่าคุณเห็นแก่ตัวกันแน่ ไปกันเถอะค่ะ หมดเวลาของคนเห็นแก่ตัวอย่างคุณแล้วนะคะ โชคดีค่ะ